ครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ พี่ติวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ พี่ติวเป็น เจ้าของที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็คือรีสอร์ทเป็นบ้านภูเลใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลแสมสารจังหวัดชลบุรีนะฮะแสมสารก็คืออำเภอสัตหีบ
แสมสาร ค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วในวันที่ 27 และ 28 เมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ เรามีโปรแกรมนะครับเป็นแคมเปญพิเศษสำหรับ FC รถไฟนะครับ ครบ 100,000 sub นะครับ เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาที่นี่นะฮะอยากจะให้พี่ติวนะครับช่วยแนะนำนะครับ รีสอร์ทบ้านภูเลที่นี่นะครับว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นจากแบบห้องพักเรามีแบบไหนบ้างครับ
ค่ะที่พักก็จะมีห้องสองคน
สอง
หกห้องค่ะ แล้วก็สี่ท่านสองห้องสองหลัง
ครับ
หกท่านหนึ่งหลังแปดท่านหนึ่งหลัง
นะฮะ
ค่ะ10ท่านหนึ่งหลัง
แล้วก็จะมีแบบ
แล้วก็12ท่าน
12 ท่านนะครับ 12 ท่านก็จะเป็นบ้านหลังหนึ่งนะฮะแล้วก็จะแบ่งเป็นโซน
หนึ่งหลังค่ะ
แล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับ นอกจากจะเป็นที่พักที่มีความเป็นส่วนตัว มีความเป็น private แล้วนะฮะ ที่นี่ยังมีที่พักผ่อนนะครับที่แบบเป็น ส่วนตัวนะฮะก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับที่นี่พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ มาดูนะฮะว่าบรรยากาศของที่นี่นะฮะสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็น สระระบบเกลือหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นระบบเกลือเป็นระบบมาตรฐานนะครับ อันนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย
จากุซซี่ค่ะ
เป็นแบบเจกุซี่นะฮะเป็นสไตล์แบบคือเป็นพูลวิลล่าเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะลงเล่นได้สำหรับใครที่อยากจะพักผ่อนนะครับ แล้วก็ ในตัวสระเนี่ยจะมีไฟใต้น้ำด้วยนะครับ สวยงามนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องพักบรรยากาศเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะทางรีสอร์ทเนี่ยรับลูกค้าซึ่งก็เต็มเลยนะใช่ไหมฮะพี่ติ้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ ที่นี่ไม่ค่อยว่างเลยบอกตรงๆนะครับ แต่ว่าในวันที่ 27 28 นะครับ พี่ติ้วนะครับ บอกว่ารีสอร์ทแห่งนี้จะปิดสำหรับทีมงานรถไฟนะครับ ให้ทีมงานรถไฟนะฮะเข้ามานะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะส่วน เป็นทีมงานข้างนอกนะฮะก็จะเป็น private เลยนะฮะก็คือจะเป็นส่วนตัวของกรุ๊ป FC รถไฟนะฮะเดี๋ยวเราไปชมห้องพักที่เป็นห้อง private นะครับอันนี้เป็นที่นอนแบบ คู่นะครับ ที่นอนคู่สำหรับที่นอนชุดนี้นะฮะก็จะเป็นเตียง สองคนก็คือยาวกว้าง 6 ฟุตนะครับสำหรับคนที่นอนดิ้นนะครับ สามารถที่จะ ดิ้นได้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะไม่ได้แคบขนาดที่ว่าจะขยับไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่นอน 2 ท่านนะครับ ก็จะเป็นมาด้วยกันเป็นแฟนกันหรือว่าคู่สามีภรรยานะครับ
ไม่ถึงพี่เดียว
หันกลับหลังไปดูกระจกบานนี้นะฮะ นี่นะครับ ใหญ่มากนะครับนี่คือกระจกทั้งตัวนะครับท่านจะเห็นตัวเองทั้งตัวนะฮะ
ไม่ถึง เห็นยังไม่ถึง นี่
นี่นะครับ เป็นกระจกที่เอาไว้ service เนี่ยมีตู้เย็นมี
ไม่ได้เอาใส่มาต่อ
ทีวีนะครับ
เอาสายมาต่อไหม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะบรรยากาศในห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ หลายท่านไปพักรีสอร์ทปัญหาใหญ่คือห้องน้ำนะครับ น้ำไหลไม่ดีบ้าง น้ำไม่สะอาดบ้าง หรือว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นหินปูนบ้างนะฮะมาดูที่นี่นะครับ เข้ามาเลยฮะ
ลองเปิดดูก็ได้ค่ะ
นี่ครับ อันนี้คือสะอาดมากนะครับต้องบอกเลยว่าผมพัก ที่รีสอร์ทเนี่ยเยอะหลายที่แต่ว่าหาที่ที่ประทับใจจริงๆอ่ะยากจริงๆนะครับ ก็
ใส่ไป
เข้ามาดูนะฮะตรงนี้นะครับเป็นโซนอ่างล้างมือแล้วก็ โซนอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ กระเบื้องเนี่ยนะฮะกระเบื้องเป็นลวดลายที่สวยงามแล้วก็ match กับบรรยากาศของความเป็นรีสอร์ทมากๆต่อไปนะฮะเราจะไปชมห้องพักที่เป็นห้องใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับ 8 คน ว้าว นี่เลยนะครับ 4 ชุดนะครับ แล้วก็ที่นอน 4 ชุด รวม 8 ท่านนะครับสำหรับห้องนี้นะครับก็คือเป็นห้องที่ กว้างมากนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีทีวีมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็กระจก บานใหญ่มาก นี่นะเมื่อท่านนอน 8 คนเนี่ยท่านจะเห็นเป็น 16 คนนะครับตรงนี้โอเคนะครับมาดูห้องน้ำนะครับ
ว้าว มีหลายห้องด้วย
ห้องน้ำนะครับก็จะแบ่งเป็น
ห้องอาบน้ำสองค่ะ
ห้องอาบน้ำนะครับ2ห้อง
ส้วมสอง
แล้วก็เป็นห้องสุขานะครับ2ห้องนะครับ กระเบื้องลายคล้ายๆกับข้างล่างเลยใช่ไหมครับพี่ติ้วเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
ดีไซน์สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันนะครับ1ชุดตรงนี้นะครับ ก็เพียงพอกับ ผู้ที่เข้าพักนะฮะจำนวน8ท่านนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ วันที่ 27 28 เมษายนนี้นะครับพี่ติ้วนะครับรอต้อนรับอยู่นะครับขอบคุณมากครับพี่ติ้วครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Fishing poles and swimming holes with pretty girls out lying in the sun. Flip flops, bikini tops, let's see how fast this seven root will run. Watch the sunset on the water, feel the nights get even hotter. Sweet southern small town summertime.